สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะลุงพลจะ
สวัสดีครับ กำลัง
โชว์ลีลานะคะ dance นะคะกับน้อง
ครับผมขออภัยนะครับพอดีเมื่อกี้อินเทอร์เน็ตมัน top limit นะครับ
ริต้า
ลิต้านะคะ แล้วก็
top limit มันก็จะตัดไปนะครับ
พี่ อันนาเบลนะคะ
พอดี
อัน
น้อง
เอสเอ
นาเบล
ริต้าสายแดนนะครับ
สอดต่อ limit ไม่ไม่ทันเมื่อกี้
ใครอยากดูลุงพลเต้นนะคะ เข้ามาได้เลยค่ะ
หมุนมาดัมซิ่งเลยครับผม มาดัมซิ่งเลยครับ
ต่อได้ละ
หนูกำลังรอพ่อไปโรงเรียนอยู่ค่ะ พ่อหนูเนี่ยมีอาชีพขับ
ไม่เอา
เอาใหม่
ไม่เอาเอาตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ พี่พัชยา ที่นี่ตอนเที่ยงไม่หนาวนะคะ ร้อนมากเลยค่ะเชียงใหม่หนาวเนาะ
เปิดเพลง ตัวนั้นมันจะ
อ้าว สวัสดีค่ะ หนูชื่อลิต้านะคะ วันนี้หนูกำลังรอพ่อไปโรงเรียนอยู่ค่ะ พ่อหนูเนี่ยมีอาชีพขับรถตุ๊กๆค่ะ แต่พ่อหนูนะคะ ก็มีขาประจำค่ะ ชื่อว่า ลุงอุ๊บ เอ๊ะ ก็อุ๊บดีนะ เพราะว่าเขาอะชอบแต่งตัว
อ้าวลิต้านั่งโมอะไรอยู่ลูกไปรีบไปโรงเรียนลูกเดี๋ยวสายลูกมา
รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่าน รถมันขึ้นสะพานลงสะพานมันชักกระตุก กระตุกกระตุก กระตุกกระตุกกระตุก กระตุกกระตุก กระตุกกระตุกกระตุกเบรกเอียดเอียดเลยต้องเหยียบกันไป ตุ๊กตุ๊กไทยมีหนึ่งเดียวในโลกฝรั่งชอบใจมาเมืองไทยต้องโบกโบกเอ้าโบกขึ้นเนินลงเนิน ตู กระดกโยกไปก็โยกมา ตูกระดกอะเด้งไปเด้งมา
ประวัน
รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่าน รถมันขึ้นสะพานลงสะพานมันชักกระตุก กระตุกกระตุก กระตุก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  แดดร้อนร้อนเที่ยวตะลอนกินลม สิ่งพาชมดูทิวทัศน์วัดวาใครมาเมืองไทยคงเหมือนไม่ได้มา ถ้าหากยังไม่นั่งตุกตุก อยากชวนเธอมานั่งตุกตุก ช้ากระตุก สนุกเฮฮา เสียวเสียวเสียวตอนที่เลี้ยวซ้ายขวา เอ้าเหวี่ยงสะบัดไปมากระเด้งหน้ากระเด้งหลัง เด้งดึงดึงอะเด้งดึงดึงจนไปถึงจุดหมายปลายทาง เด็กชอบใจและผู้ใหญ่ชอบจังใครๆก็นะ แต่รถตุกตุก รถตุกตุกบรรทุกถ่าน รถมันขึ้นสะพานลงสะพานมันชักกระตุก กระตุกกระตุก กระตุกกระตุกกระตุก กระตุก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 
อ่า อีกครั้งนะครับเชิญทุกคนเลยนะครับ เราส่งนักท่องเที่ยวแล้วนะลูก เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันนะจ๊ะ ไป ไปแล้วนะ
รถตุกตุก พ่อหนูเนี่ยมีอาชีพ
แล้วนะครับ ก็ อย่าลืมฝากให้กำลังใจน้องลิต้าด้วยนะครับ อ่าสำหรับ เพลงรถตุ๊กๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้น้องลิต้าลิต้านะครับ เข้าไปดูเพลงนี้ได้ที่
ช่องลิต้าลิต้าค่ะ
กา ฝากติดตามน้องด้วยนะครับ ให้กำลังใจน้องเยอะๆนะครับ จากลุงพลครับ
ขอบคุณมากกับแอนนาเบลด้วยนะคะฝากด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วย
อ๋อค่ะได้ค่ะรออยู่นะคะ
เดี๋ยวกลับค่ายด้วย
เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องเยอะๆนะครับ
ครับผม
น้องน่าน้องน่ารักมากครับ
น้องน่ารักมากนะครับช่องน้องลิปตาครับ
ฝากด้วยนะคะ
ดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศรอบๆนะครับ
เจอกันครับ
ครับ
คืนนี้พักที่นครพนมนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้พี่พี่ไอซ์จะไปไหว้พระธาตุพนมต่อ